คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575ง h z สกิโลรตซารรมเรดิโอวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบก,กับดิฉันยุวดีเมฆสิริวิทย์ค่ะกมกรวันเฮาราครับอบูดินทรักค่ะค่ะเราทั้ง3คนนะคะดีๆต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการไทยก้าพัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทําความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทางานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ หรือ Thailand International c o o p e r a t i o n Agency ที่เราเรียกกันสัส้นๆว่าไทยก้านะคะรายการของเราค่ะสามารถรับฟังและรับชมได้3มช่องทางค่ะช่องทางที่1ค่ะสามารถรับฟังนะคะได้ทางสถานีวิทยุสารลมเ m 1ม7 5กิโลเฮิรตซ์ค่ะท่านสามารถรับฟังเราได้ทุกๆวันจันทร์ค่ะเวลา18นาฬิกาถึง18บนาฬิกาสานาทีค่ะช่องทางที่2ทางไหนคะน้องหญิงทาง Facebook p เพจนะคะของไทยก้าคอร์ปอเรชันและก็สารลมเรดิโอค่ะส่วนช่องทางที่3ค่ะทางไหนคะ <để S 1> น้องสนทางคอดแคสต์ค่ะ ทางพอดแคสต์ก็คือเพียงแค่ค้นหาสถานีที่ชื่อว่าไทยก้าวพัฒนาทั่วโลกค่ะชื่อเดียวกับรายการของเราเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Google p o d c a s t Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast ทุกทท่านก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะวันนี้ค่ะไทยก้าวพัฒนาทั่วโลกค่ะเราถือโอกาสว่าเรานําเสนอเป็นตอนที่2นะคะของการที่เราเข้าไปปักหมุดในเรื่องของการเรียนการสอนภาษาไทยที่ประเทศกัมพูชาค่ะในตอนที่1ค่ะเราได้มีการพูดคุยกับน้องอิงแล้วก็พี่ป๋อมไปเกี่ยวกับเรื่องของที่มาที่ไปของโครงการแล ิธีในการส่งมอบอาคารเรียนที่เราได้มีการปรับปรุงไปเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์2567นะคะคทีนี้ในตอนที่1นะ่เราก็ได้มีการบอกว่าการเรียนการสอนภาษาไทยในกัมพูชาเนี่ยได้เริ่มขึ้นในปี25 4 8โดยมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่เราเข้าไปดำเนินงานความร่วมมือก็คือมหาวิทยาลัยภูมินพนมเปนโดยได้มีการเปิดการเรียนการสอนใน,ในระยะแรกเนี่ยเป็นการสอนเป็นแบบอบรมระยะสั้นก่อนหลังจากนั้นในปีพศ2 5 5 7เค่ะเราก็ได้มีการเปิดสอนเป็นในระดับปริญญตรี และในขณะนี้เนี่ยเราก็รับนักศึกษามาแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือ10รุ่นรุ่นปัจจุบันคือรุ่นที่10นะคะแล้วก็มีนักศึกษาที่เรียนจบปริญญาตรีไปแล้วคือ5รุ่นนอกจากนี้เราก็ได้มีการพัฒนาครูไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ให้เรียนจบในระดับปริญญาเอก1คนละค่ะคแล้วก็ปริญญาโทเนี่ยก็5คนค่ะที่เรียนจบไปแล้วแล้วก็อยู่ในระหว่างการเรียนอีก ปริญญาโทสองคนแล้วก็ปริญญาเอกอีกหนึ่งคนแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนาหลักสูตรการเรกาสอนแล้วก็ในอนาคตอันใกล้อาจจะเป็นปีนี้หรือปีหน้าเราก็จะมีการเปิดเป็นระดับปริญญาโท hmm. อันนี้ก็เป็นพัฒนาการของการทํางานของอการที่เราเข้าไปปักหมุดการสอนภาษาไทยในประเทศกัมพูชาซึ่งถือว่าเป็นสเต็ปที่แบบ ก้าย่างที่สําคัญเนาะในตอนที่เราไปที่เวียดนามไปกับน้องหญิงเขาที่แล้วจําได้อยู่<ช>เนาะค่ะตอนนั้นก็คือเป็นการเปิดสอนใน5มหาวิทยาลัยที่อยู่ในทั่วประเทศของเอวียดนามค่ะส่วนครั้งนี้ค่ะทีมงานประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสติดตามคณะไปทํางานด้วยเราแบ่งทีมออกเป็น2ทีมค,ค่ะอ่ใครคะจะเล่าให้เราฟังบ้างว่าทีมที่1ใครไปที่ไหนอะไรยังไงค่ะ ก็หลังจากลงจากสนามบินที่พนมเปญนะคะหญิงแล้วก็ลาบนะคะองุญปือได้แยกไปที่มหาวิทยาลัยพนมพมินพนมเปญก่อนะคะเพื่อไปถ่ายคลิปอาสาสมัครล่วงหน้านะคะครับผมแล้วทีมที่2นะครับผมก็จะไปที่สถาบันพนาฝีมือแรงงานไทยกัมพูชาครับผมซึ่งจะไปดูสถานที่ว่า ไปดูสถานที่ว่าที่เขาจะสร้างอาคารสี่ชั้นนะครับผมอจะเป็นที่ที่เราไปดูพื้นที่เกาะก็ไปดูในบ้านด้วยความที่เราไม่ได้เข้าไปในพื้นที่มานานแล้วก็เลยถอกอากาศเข้าไปในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงั้นในตอนที่สองค่ะเราอยากจะขอเริ่มที่การทํางานในเรื่องของการ เขาเรียกว่ากิจกรรมหลักในการไปครั้งนี้ก็คือการส่งมอบอาคารที่เราไปเข้าไปปรับปรุงนะคะ,<ช>คะทีมงานประชาสัมพันธ์ของเราค่ะก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เนาะ<ช>ก็ไดม้มีโอกาสสัมภาษณ์หลายหลายคนเลยรวมทั้งน้องหญิงอย่างที่บอกในตอนต้นว่าแยกทีมไปในการที่จะไปมหาวิทยาลัยพูมินพนันมเปรนก่อน<ช>ค่ะ,คะเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ใครบ้างคะน้องหญิงใน,ในการไปทําง,งานครั้งนี้ค่ะ S <S ก,ก,ก็เลยค่ะเริ่มแรกเลยก็คือเป็นท่านทูตเชิดเกียรติอัฐกรนะคะ <c oughs> เอกอัครราชทูตนกรุงมพนมเปญค่ะ <c oughs> ท่านให้เกียรติสัมภาษณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยกมัมพูชาค่ะ <c oughs> แล้วก็ต่อมาก็คือท่านรองวัฒนวิทย์พชเสนีนะคะรอง <c oughs> อธิบดีรักษาราชการแทนรัาานิบดีกรมความร่วมมือของประเทศค่ะ <c oughs> ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะของเราในครั้งนี้นะคะแล้วก็ถ้าถ้าในในส่วนของภาควิชาภาษาไทยก็จะมีอาจารย์แหมสัมผัสค่ะหัวหน้าภาควิชาภาษาไทยค่ะแล้วก็มี อาสาสมัครเพื่อนไทยคะ่ะเป็นครูผู้ช่วยสอนวิชาภาษาไทยที่นั่นคะ่ะ <c oughs> นอกจากนี้ก็มีน้องๆ <c oughs> น้องๆที่เรียนภาควิชาภาษาไทยค่ะพี่ใช่ถือว่าไปทํางานได้เยอะมากเลยเนาะส่วนพี่ยุคไปทีหลังค่ะให้โอกาสน้องๆ <c oughs> ไปแสดงฝีมือกันก่อนส่วนพี่ก็ตามไปเพื่อไปตรวจสอบว่าเอ๊ะตรวจเช็คว่าเอ๊ะทำง,งานกันครบถ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้นะคะค่ะก็งั้นในคน,คนแรกที่เราจะให้การสัมภาษณ์ก็คือเป็นเอาท่านพูดก่อนเลยดีกว่าเนาะค่ะก็คือ เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านทูตเชิดเกียรติอย่างที่น้องหญิงได้บอกไว้ก็คือเกีก่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ในภาพรวมของไทยกับกัมพูชาแล้วก็คําถามสาคัญก็คือว่าแล้วความร่วมมือเพื่อการพัฒนาของไทยเราเนี่ยมีส่วนช่วยเสริมความสัมพันธ์ทางการทูดระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างไรบ้าง<ไ>คะงั้นขอเชิญแลบฟังเลยค่ะความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชาครับเป็นประเทศที่ใกล้ชิดกันเราเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วก็มีความปฏิสัมพันธ์ กันมาอยู่ยาวนานนะฮะตั้งแต่ในประวัติศาสตร์นะฮะในแง่ของความสัมพันธ์าการทูตเราไดสา้สถาปนาความสัมพันธ์กันมา74ปีแล้วแล้วปีหน้าก็จะฉลองครบรอบอจ็ดปีความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชาความสัมพันธ์ของเรามีหลากหลายมิติมากตั้งแต่ทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมจะเรียกว่ามีทุกระดับของ การปฏิสัมพันธ์กันถ้าจะหากมองในเชิงที่ใกล้ตัวหน่อยก็อย่างเช่นในด้านเศรษฐกิจก็จะมีธุรกิจของไทยมาลงทุนในกัมพูชาค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้รับความนิยมได้รับความไว้างใจจากชาวกัมพูชาโดยรวมแต่ในบรรดาของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในภาพรวมนั้นผมคิดว่า มิติของด้านความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนเป็นหัวใจสําคัญของความสัมพันธ์ในมิติอื่นๆดังนั้นทําอย่างไรที่จะทําให้ประชาชนของทั้งสองประเทศมีความใกล้ชิดกันมีความเข้าใจกันและร่วมมือกันเหมือนกับเป็นเพื่อนที่ดีมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันต่อไปผมคิดว่างานของไทยก้าเอง เป็นงานที่ช่วยสนับสนุนงานของสารทูตในมิติด,ด้านนี้อย่างดียิ่งเพราะว่างานด้านเกี่ยวกับการสร้างความร่วมมือทางด้านการพัฒนาสุดท้ายแล้วก็จะนำไปสู่ประชาชนในราหญ้าโครงการหลายๆโครงการที่ไทยกล้ามาดำเนินการในกัมพูชาไปเกี่ยวข้องกับด้านการศึกษานั่นหมายถ,ถึงการพัฒนาบุคลากรพัฒนาคนพัฒนาศักยภาพแรงงาน ของชาวกุมชาในประเทศแห่งนี้และในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็จะสร้างบุคลากรที่มีความเข้าใจมีความรู้แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีระหว่างกันระหว่างกับประเทศทั้งสองผมคิดว่างานของไทยก้าจะเป็นงานที่วางรากฐานที่ยั่งยืนในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งสองประเทศครับ ค่ะสำหรับคนต่อมาก็คือท่านรองวัฒนาวิทย์นะคะสำหรับท่านรองท่านจะมาพูดถึงวัตถุประสงค์ของการไปกัมพูชาในครั้งนี้นะคะว่าเราไปทำภารกิจอะไรบ้างแล้วก็มีการประชุมกับ IUPP ด้วยค่ะว่าแผนงานเกีเ่ยวกับหลักสูตรการเรียกนการสอนภาษาไทยในพนมเปญเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะค่ะงั้นเราไปรับฟังกันเลยนะคะค่ะเชิญเลยค่ะวันนี้ผมได้มีโอกาสนำคณะของไทยก้า ก็ได้กรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับเดินทางมาเยือนกัมพูชานะครับเพื่อมาส่งมอบอ,อ,อาคารเรียนของโครงการสอนภาษาไทยที่มหาลัยภูมินพนมเปญน,นะครับในการเดินทางมาครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสพบกับทางผู้บริหารมหาลัยของทางกัมพูชานะครับก็คืออ p ยุท่านเอกิการบดีแล้วก็ได้เห็นความสําเร็จร่วมกันโดยผ่านความร่วมมือที่ทางประเทศไทยแล้วก็โดย ไทยก้าร่วมกับสันทูตแล้วก็หน่วยงานไทยที่เกี่ยวข้องก็คือมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ได้เข้ามาช่วยสนับสนุนในการพัฒนาการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยภูมินนมเปนภายใต้โครงการที่เราให้การสนับสนุนเป็นระยะเวลา3าปีนะครับก็ได้มีการส่งมอบทําพิธีส่งมอบไปเมื่อเช้าวหลังจากที่มีการส่งมอบเราก็ได้มีโอกาสคุยร่วมกันว่าในช่วงเวลาอีก1ปีที่เราจะให้กองเชื่อเหลือจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ ประกอบด้วยการสร้างอาคารที่จะต้องให้การสนับสนุนอาคารอีกหนึ่งหลังเป็นสามชั้นสามชั้นเรียนนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนเรื่องของอาสาสมัครซึ่งตอ,ตอนนี้ได้เข้ามาดําเนินการในโครงการเป็นผู้ประสานงานระหว่างมหาลัยกับทางไทยก้าและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการส่งทางพยศชันไอ,อ้ทาง,อ,อ,ทางอ,อ,อาจารย์จากทางมหาลัยไป อบรมนะฮะในในประเทศไทยเพื่อพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ให้การสนับสนุนกันแล้วก็ในช่วงของการดําเนินโครงการเนี่ยเราอาจจะต้องดําเนินการทําเอกสารที่เกี่ยวข้องในการจัดทําเอกสารเพื่อทอําโครงการไอ้การก่อสร้างอาคารเรียนซึ่งเรากับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทางมหาลัยภูมมินมรมเปรนเนี่ยได้มีการพูดคุยในรายละเอียดว่าจะทําให้ดําเนินการให้เสร็จภายในปีโยมาน ก็อยู่ที่ว่าทางหน่วยงานจะสามารถที่จะขับเคลื่อนง,งานแล้วก็ทําเรื่องการก่อสร้างได้เสร็จภายในเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ที่เราเข้ามาให้การสนับสนุนครับลหลังจากนี้ก็อาจจะพิจารณาต่อไปว่าในอนาคตทั้งสองฝ่ายจะสามารถให้ความร่วมมือเรอ่ร่วมกันในการพัฒน,นาห,หลักสูตรการเรียนการสอนให้เป็นที่ยอมรับของนักศึกษากัมพูชาแล้วก็เผยแพร่พไปยังที่อื่นต่อไปนะครับก็เป็นประโยชน์ที่ทางนักศึกษาจะได้มีโอกาสทางด้านการ เรียนการสอนแลว้วก็อาจจะโอกาสทางด้านการไปหางานทำด้วยโดยผ่านโครงการความร่วมมือที่ไทยให้กับกัมพูชาครับผมตอนนี้ก็ทราบแล้ววัตถุประสงค์ในการมาของเราครั้งนี้มีอะไรอย่างไงบ้างนะคะนอกจากนี้ค่ะเราได้ไปพบเขาเรียกว่าสิทธิเก่าของไทก้าเนาะใช่ค่ะ,คะอดีตเนี่ยเคยทางานที่ไทก้าแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ไปเป็นอทปอรหรือว่าอครัชทูที่ปรึกษาที่พนมเปญเราไปเจอใครคะนุ้งหญิงคนต่อมาก็คือเราไปเจอพี่นุ่นศรีธรไวรัตพาณิชนะคะอคราชทูที่ปรึกษานะคะ พี่นุ่นก็จะมาเล่าในส่วนของมุมมองของตัวเองที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นปลายทางของโครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างไทยกัมพูชาค่ะว่าว่าโครงการนี้ส่งผลต่อความร่วมมือระหว่างไทยกัมพูชาอย่างไรในแบบรัฐต่อรัฐประชาชนต่อประชาชนเน,นี่ยค่ะ,คะงั้นเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากพี่นุ่นกันเลยนะคะค่ะเชิญเลยค่ะ ก็จากที่เคยปฏิบัติภารกิจที่กรมความร่วมมือร่างประเทศอยู่หลายปีะนะคะก็เป็นต้นทางพอมาอยู่ที่สถานเอกชนทุ่งพรนมเปญในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่ปลายทางของงานความร่วมมือระหว่างประเทศทําให้เห็นภาพชัดเลยค่ะว่าในพื้นที่ในพื้นที่ในประเทศที่เป็นประเทศปลายทางเนี่ยงานความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยมูลค่าของมันจริงๆแล้วเนี่ยมันมากกว่า ที่คนที่ปฏิบัติหน้าที่ในเมืองหลวงอาจจะคิดถึงได้ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเมื่อมาอยู่ในพื้นที่ปลายทางในลงพื้นที่แล้วเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สําคัญจะเรียกว่าได้ว่าสําคัญมากที่สุดในในการเจริญความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใดประเทศหนึ่งระหว่างไทยกับกัมพูชาในกรณีนี้นะคะเพราะว่าความรม่วมมือมันได้แปลเปลี่ยนได้สร้างมูลค่าในตัวเองแล้วก็เข้าไปถึงจิตใจของผู้คนซึ่งเป็นผู้รับ เป็นผู้ที่ร่วมโครงการกับเราแล้วเมื่อหนึ่งครั้งได้สร้างความประทับใจแล้วเนี่ยความประทับใจนี้เนี่ยจะอยู่ต่อไปอีกนานในความสัมพันธ์ของเราก็เป็นเสมือนการจดบันทึกในหน้านหนึ่งของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเรื่องเหล่านี้เล็กๆน้อยๆจะต่อกันเป็นจิกซอเป็นภาพใหญ่ของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นระดับรัฐบาลต่อรัฐบาลแต่ที่สําคัญกว่านั้นคือระดับประชาชนต่อประชาชนซึ่งจะช่วยให้ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชามีความยั่งยืนมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะเราก็ยังได้มีโอกาสพูดคุยกับอา,อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ในภาควิชาสอนภาษาไทยด้วยถูกไหมคะค่ะเป็นอาจารย์อะไรคะน้<ม>องหญิงก็คือเป็นหัวหน้าภาควิชาภาษ,าษาไทยนะคะก็คืออาจารย์แฮมสัมผัสค่ะใช่ค่ะอันนี้เราก็จะไปถามเกี่ยวกับภาพรวมของภาควิชานะคะว่ามีจัดแผนการเรียนการสอนยังไงก็คือเหมือนที่อาจารย์บอกเขาวๆก็คือมีตอนนี้มีหลักสูตรระยะสั้นนะคะแล้วก็มี หลักสูตรของปริญญาตรีแล้วก็อย่างที่พิวกล่าวค่ะว่ากําลังวางแผนเกี่ยวกับเป,ปเปิดแบบปริญญาโทอยู่ค่ะแล้วก็ถามเกี่ยวกับ<ม>อาสา,าสมัครที่เราส่งไปค่ะ<ม>ว่าไปช่วยส่งเสริมการเรียนการสอนยังไงบ้าง<ม>เกี่ยวกับเกี่ยวกับการการซ่อมแซมอาคารครั้งนี้ด้วยค่ะค่ะโอเคค่ะงั้นเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะการเรียนการสอนภาษาไทยที่ภาควิชาภาษาไทยครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี2005ครับ ซึ่งมาถึงปัจจุบันเราจะมีหลักสูตรหลักๆก็มีหนึ่งก็เป็นหลักสูตรปริญญาตรีครับแล้วก็สองก็เป็นหลักสูตรระยะสัน้นเป็น,นเราอาจจะเรียกว่าเป็นหลักสูตรพิอเศษเรียนพิเศษของนักเรียนที่สนใจเนภาษาไทยแล้วตอนนี้เราก็กําลังร่างหลักสูตรปริญญาโทรครับที่จะเปิดสอนในอนาคตก็ถ้าของออปริญญาตรีครับถ้าเรารวมทั้งบททั้งชั้นปีที่1ถึงปีที่4ครับ เรามีก็จำนวน162คนที่กำลังเรียนเพราะว่าเราจะแยกเป็น2อย่าง1ปี2ถึงปี4ใช่ไหมเขากำลังเรียนอยู่แล้วก็ปีหนึ่งเขาจะเข้าเรียนในวันที่12กุมภาพันธน์กับอีก55คนถ้าพูดถึงเรื่องความสนใจของนักเรียนใช่ไหมก็ตั้งแต่เราเปิดสอนมาก็มีการสักถามนักเรียนตลอดเวลา ทำไมเขาต้องการเรียนภาษาไทยใช่ไหมครับเราก็ได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยกับนักเรียนหลายอย่างซึ่งหนึ่งก็ส่วนมากนักเรียนก็สนใจเกี่ยวกับการดูหนังฟังเพลงไทยคแล้วก็คนก็ชอบหนังไทยละครไทยใช่ไหมครับก็ถ้าเขารู้ภาษาไทยเขาจะได้ดูหนังฟังเพลงได้สนุกสนานิงมากิ่งขึ้นครับแล้วที่สองก็คนข้ามชาติก็ชอบไปเที่ยวประเทศไทย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียนแล้วเขาได้ใช้ภาษาที่ไประเทศไทยโดยม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าถ้าใช้ภาษาไทยมันสะดวกกว่ามันง่ายกว่าครับอันนี้ก็เป็นส่วนสําคัญแล้วที่3ก็เขาไปโรงพยาบาลไปหาหมอนั้นก็มีการเหมือนอาจจะรู้ภาษาไทยแล้วอาจจะช่วยให้เขาสามารถสื่อสารกันได้ดีและที่4ก็อาจจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทํางานนะนี้ก็หลักๆก,ก็ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราจะแรกๆ,ๆเขาเขาจะเรียนภาษาเพื่อการบันเทิง เพื่อไปหาหมอไปเที่ยวใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มุมมองของนักเรียนก็กลับมาสนใจเรียนภาษาเพื่อหางานทำครับโดยเมื่อกนก็มันไม่ค่อยหนักหนักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เขาจะเริ่มสนใจว่าเรียนไทยแล้วสามารถหางานทําได้ดีใช่ไหมเนื่องจากบอดสับไทยเข้ามาลงทุนในประเทศกรัรมชาเราเยอะดังนั้นเขาก็มีโอกาสในการทํางานแล้วก็สองก็เขาสามารถไปเรียนต่อที่ประเทศไทยด้วย ตอนนี้ถ้าถ้าเราเป็นหลักๆก,ก็มี8คนซึ่งเรามีอาจารย์เป็นข้าราชการ6คนแล้วก็อัอตราจาร้างโชคราวก็1คนแล้วก็อาสาส,สมัคร1นคนครับแล้วก็เรามีอาจารย์พิเศษที่มาช่วยสอนอนอกเวลาก็อีก2 3คนครับที่มาช่วยสอนถ้าพูดถึงเรื่องน้องอาสาสมัครก็มีความสําคัญมากครับที่มาช่วยงานในภาควิชาของเราหนึ่งก็เกี่ยวกับการเรียนการสอนใช่ไหมครับน้องก็ อาสาสมัครก็ได้ช่วยงานในการสอนวิชาต่างๆทั้งเรื่องรรณกรรมวรรณคดีหรืออาจจะพูดถึงเรื่องภาษาไทยโครงสร้างของภาษาไทยอะไรอย่างนี้ก็น้องได้ช่วยเป็นส่วนสาําคัญแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องก,กิจกรรมน้องๆก็ได้ช่วยจัดก,กิจกรรมจัดโครงการต่างๆอย่างเช่นงานลอยกระทงหรือก็งานสันทอนผู้ที่เราจัดประจําปีใช่ไหมครับน้องๆก็ได้ช่วยจัดให้มันดูแล้วมันมีลักษณะมัน อาจจะบอกว่ามันได้รับรื่นมากขึ้นครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็น้องก็ได้ช่วยปรับปรุงเรื่องเอกสารคําสอนอก็เนื่องจากเราได้เปิดหลักสูตรมีทั้งหลักสูตรระยะสั้นทั้งปริญญาตรีใช่ไหมแล้วอ,อนาคตรเราจะมีปริญญาโทด้วยดังนั้นก็น้องก็มีส่วนสําคัญในการช่วยดูเนื้อหาโดยช่วยให้คำเหมือนปรึกษาหลายอย่างกับงานนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งก็น้องก็ช่วยในการเป็นที่ปรึกษาของนิสิต ของเราเหมือนในช่วงเวลาน้องอาสาสมัครไม่ได้สอนเขาก็อาจจะอยู่ที่ห้องสม izen, ดุดใช้ดูดูแลเรื่องงานห้องสมุดใช่ไหมครับตอนนั้นน้องก็ให้คำปรึกษากับนักเรียนเกี่ยวกับการเรียนภาษาไทยครับ่ก็ถือว่าน้องๆก็ได้ช่วยให้ให,ให้ให้การในการสอนได้ดีดีมากสําหรับการในการสอน,นในในภาควิชาของเราครับก็ถ้าพูดถึงนิสิต ที่ได้สําเร็จการศึกษา,าปริญญาตรีภาษาไทยจะเราไปมองเห็นว่ามันอาจจะตั้งแต่รุ่นที่1ถึงรุ่นที่รุ่นที่6และมาถึงวันนี้เรามาถึงวันนี้เรามี10รุ่นที่เข้าเรียนครับนั้นเราเราเห็นว่ามีนิสิตที่ได้งานทําอย่างเช่นน้องเชงปีรวัตครับที่กําลังทํางานอยู่ที่โรงพยาบาลโรยามพนมเปญครับก็เป็นโรงพยาบาลของไทยก็ น้องก็ได้ทํางานมาหลายปีแล้วเป็นล่ามของของโรงพยาบาลแล้วสองอดน้องจันทร์บรรลือตอนนี้ก็ได้ทํางานอยู่ที่สถานทูตไทยครับก็เป็นล่ามของสถานทูตซึ่งช่วยงานทางธุรการทางเรื่องการแปลครับก็หลายอย่างแล้วก็น้องเซียวอิงก็ตอนนี้เขาเป็นข้าราชการอยู่ที่กระทรวงการแรงงานของกรัรมพูชาน้องก็ได้โอกาสไปทํางานโดยเป็นอยู่ในหน่วยงานที่ทํางานเกี่ยวกับแรงงานไทยกัมพูชาอะไรอย่างนี้ก็เห็นว่า มันมีส่วนสําคัญแล้วก็อาจจะมีหลายคนที่ตอนนี้อย่างเช่นน้องทีนาหรือน้องนารมก็กําลังเรียนปริญญาโทต่อที่ประเทศไทยก,ก,ก็เกิดจากที่เขาได้เรียนปริญญาตรีของเราเช่นกันแล้วก็มียูทูบเบอร์ของน้องซีเฮียงก็ตอนนี้กําลังดังอยู่ที่สอนภาษาไทยให้ชาวกาชาทางผ่านย t u b e ก,ก็เป็นส่วนสําคัญเช่นกันครับ ถ้าพูดถึงเรื่องอาคารที่ปรับปรุงครับแต่เดิมมาเราก็เห็นว่ามันเราก็มีปัญหาหลายอย่างหนึ่งก็อาจจะเรื่องอุปกรณ์การสอนเหมือนซื้อ,อการสอนเราเหมือนต้องคนไปคนมาจะไม่ใหมันมีการความลำบากแล้วก็สองก็เสียงราคาญร,รถเวลามอเตอร์ไซค์เขาเอารถมอเตอร์ไซค์เนื่องจากตึก,ตกที่เราสอนอยู่ก็ไกลท,ที่ฝากรถใช่ไหมจะมีเสียงคํรคาญแล้วนั่นก็รําคาญกับการดินของนิสิตของเรา แล้วสามก็มันมันเป็นตึกที่มันได้สร้างมานานมาแล้วท,ที่ให้ความช่วยเหลากญี่ปุ่นมานั้นเรายังไม่ได้เหมือนไม่ได้ปรับปรุงมานานแล้วดังนั้นทําให้มีการเหมือนทั้งหลายอย่างที่ให้เกิดจะมีความยากลำบากแต่ตอนนี้หลังที่ไร้ปรับปรุงมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับทําให้บรรยากาศในการเรียนการสอนดีริงขึ้นโดยเฉพาะเราได้ติดตั้งทั้ง อินเทอร์เน็ตทั้งเครื่องอุปกรณ์ที่ทางไทยกาได้ความช่วยเหลือในเรื่องการปรับปรงุงใช่ไหมโดยเฉพาะเรามีสมาร์ททีวีเรามีคอมพิวเตอร์เรามี Computer, ามอุอปกรณ์การใช้มีตู้เก็บของอะไรเอกสารต่างๆของอาจารย์ซึ่งมันให้ความอนุนมดสลดวกกับทั้งอาจารย์ทั้งนักเรียนครับอันนี้ก็ถือว่าการปรับปรุงครั้งนี้มันมีประโยชน์กับการเรียนการสอนเราอย่างมากโดยเฉพาะเสี่งสาคัญจะ ที่ากมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมตอนนี้มันลดลงไปแล้วเนื่องจากเราได้มีการกันประตูมีห้องแอร์เป็นห้องแอร์ห้องอที่มันทาให้นักเรียนประทับใจแล้วก็สนใจอยากเรียนนะครับแล้วในอนาคตเนื่องจากเรามีแผนที่จะสร้างตึกเป็นอาคารพระวิชาภาษาไทยดังนั้นผมมังว่ามันไทยก้าจะให้การสนับสนุนตรงนี้ในอนาคต อาจจะไม่นานครับเพื่อเรามีตึกเป็นเป็นอของภาวิชาของเราเลยที่สามารถเราจัดก,การเรียนการสอนมัน,มนเรามีหลายอยา่างเพราะการเรียนภาษามันจะมันมีความสัมพันธ์กับเรื่องวัฒนธรรมด้วยนั้นเราจะมีห้องประชุมมีห้องเรียนใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะเป็นศูนย์กลางในการที่คนไทยหรือก็มหลาลัยต่างๆที่ประเทศไทยสามารถมา สร,ส,รสร้างสร้างความสัมพันธ์หรือก็ให้ความร่วมมือทางวิชาการกับภาควิชาทไทยของเราในอนาคตก็ถือว่ามันถ้าได้อาคารภาควิชานะในอนาคตรเร็วๆนี้ก็ทําให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้อีกต่างหากครับขอบคุณครับก็ ต้องขอบคุณครับกรงุงวามร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยครับที่ให้การสนับสน,นุนให้ความช่วยเหลือกับโครงการการเปยนการสอนภาษาไทยในมหาวิทยาลัยขุนพนมเปญซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์กับนิสิตทั้งอาจารย์ทั้งนิสิตโดยเฉพาะก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกัมพูชาครับซึ่งตรงนี้ผมหวังว่า ไทยก้าจะให้ความช่วยเหลือแล้วก็เราจะสร้างความสัมพันธ์นี้อันดีงามต่อไปในอนาคตโดยเฉพาะเราอาจจะมีโครงการต่างๆที่ไทก้าสามารถมาให้ความช่วยเหลือเพื่อเราสามารถมาจัดมาด้วยกันใช่ไหมครับทั้งมาาลัยทั้งอาจจะรวมถึงสถานทูตไทยแล้วก็ทั้งไทก้าทําให้ยังไงให้มันประเทศเราทั้งสองครับมีความสัมพันธ์อันดีมากยิ่งขึ้นในอนาคตครับ ค่ะสำหรับคนสุดท้ายสำหรับเทปที่สองเนี้ยนะคะก็จะเป็นน้องที่เราเรียกว่าเป็นผลผลิตใช่ค่ะเป็นผลผล,ผลิตจาก AUPP เหมือนกันค่ะค่ะคือน้องอะไรเอ่ยน้องเบียร์นะคะน้องเบียร์กุลือะค,ะค่ะใช่น้องเขาทําหน้าที่เป็นล่ามเป็นล่ามอยู่ที่สถานเอกอัครราชทูตที่กรุงพนมเปญเนี่ยค่ะเราไปครั้งนี้เหมือนเราไปประเมินผลกันด้วยเนาะ <c oughs> ว่าหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยมันได้ผลดีแค่ไหนการการพูดภาษาไทยของน้องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี<ช>้ย <ๆ S 2> เราไปฟังเสียงน้องกันก่อนดีไหมว่าพูดภาษาไทยชัดๆแค่ไหนแล้วก็ ผลผลิตที่ได้จากการที่เรียนในครั้งนี้เนี่ยน้องเขามีมุมมองในเรื่องของการใช้ภาษาไทยยังไงบ้างนะคะค่ะขอเชิญรับชมเลยค่ะสวัสดีครับกระผมนายพลจันทร์พลลือเป็นเจ้าหน้าที่รามฝ่ายการพัฒนาของสถานทูตไทยณกรุงพมเ็นครับไม่ทราบว่าเรียนจบจากที่ไหนคะกระผมเรียนจบจากมหาวิทยาลัยภูมินพมเ็นเอกภาษาไทยส,สถาบันภาษาต่างประเทศรุ่นที่4ครับ ก็ต้นเหตุการที่มาเป็นล่ามของสถานทูตไทยก็คือเป็นความสนใจอยากเรียนรู้ด้านภาษาซึ่งเราเรียนภาษาชาติของตัวเองเป็นคือภาษาคาบูชาแล้วก็อีกอันนึงที่ทุกคนเรียนทั่วไปก็คือภาษาอังกฤษเรามองเห็นว่าเรามีแค่สองภาษาซึ่งเราอยากเพิ่มภาษาให้ตัวเองเพื่อได้รับความรู้ความรู้และก็ประวัติศาสตร์ต่างๆของทั่วโลกซึ่งเราก็ตัดสินใจเรียนภาษาไทยซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เราสามารถ เอาแบบประยุกต์ใช้ต่างๆได้ครับในงานปัจจุบันผมเป็นล่ามฝ่ายการพัฒนาของสถานเอาากอัครราชทูตไทยในกรุงนมเปญซึ่งดูแลในการพัฒนาต่างๆภายใต้โครงการของไทยก้ากรมค,ความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการ,ร,การต่างประเทศของไทยครับหลังจากที่ได้เรียนภาษาไทยเห็นว่าการเรียนรู้ภาษาเพิ่มเติมจะมีความสําคัญมากสําหรับเราในการดําเนินชีวิตและก็การทํางานต่อไป แล้วก็ทําให้เรามีความรู้ซึ่งจะฝากให้น้องๆว่าการเรียนรู้ภาษาไม่ใช่แค่รู้แค่ภาษาว่าเป็นยังไงแต่เป็นรู้ว่าปะระวัติศาสตร์ของประเทศนั้นๆหรือทั่วโลกว่าเป็นยังไงเขาเขียนว่ายังไงเราต้องรับรู้ว่าประวัติศาสตร์ทั่วโลกมีเหตุการณ์แบบไหนครับขอขอบคุณไทก้ากรมความร่วมมือระหว่างประเทศของกระทรวงการต่างประเทศไทยที่ได้ส่ง อาจารย์อาสาสมัครเพื่อนไทยที่มาสอนทุพวกเราแล้วก็ได้สนับสนุนในการปรับปรุงอาคารใหม่คืออาคารบีที่เราเคยเรียนอยู่ที่ประสบปัญหาต่างๆแต่ตอนนี้น้องๆสามารถเข้าเรียนได้โดยมีอุปกรณ์ต่างๆเสริมเสริมเสริมสร้างการเรียนรู้ของน้องๆครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์น้องเบีย์เนาะซึ่งที่ถือว่าเป็นผลผลิตที่มาจากาการเปิดการเรียน,นการสอนเป็นปริญญาตรีที่มหาวิายทยาลัยภูมิพลพนมเป็นเป็นย<ป>ังไงบ้างเจอน้องเบียรเออเราผมผมประทับใจน้องเบีย์มากนะคร<อ>ับว่าภาษาไทยน้องชัดเจนชัดมากมพูดได้ชัดถ้าผมไม่รู้มาก่อนว่าน้องเป็นคนกัมพูชาผมคิดว่าน้องเป็นคนไทยด้วยสัมใช่พูดต่อ อขระอะไรก็ชัดเจนจริงๆแล้วก็เราถือว่าเป็นความโชคดีของเราด้วยนะคะที่ได้เด็กหรือว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่นะค่ะเข้ามาทํางานเป็นเป็นล่ามในในที่สถานทูตด้วยนะคะก็เป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ว่าแบบเยาวชนของกัมพูชาเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสําคัญกับเรื่องของการสอนภาษาไทยในในกัมพูชาด้วยนะคะค่ะสําหรับตอนที่สค่ะจะเราได้จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับใครบ้างคะน้องหญิงเราก็จะไปสัมภาษณ์อาสาสมัครเพื่อนไทยนะคะที่เราส่งไปเป็นครูผู้ช่วยสอนภาควิชาภาษาไทยนะคะก็คือคุณ จุธาจุธามาศบุผานะคะหรือว่าคุณเอนั่นเองคะ่ะก็คือ,ปอเป็นเป็นอาสาสมัครรุ่นที่12ะนะค,ะค,ะ,คะค่ะเราก็ไปสัมภาษณ์ว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของการไปอยู่ที่พนมเปญเนี่ยชีวิต เป็นยังไงบ้างก็คือเตรียมการเรียนการสอนอยังไงร,รับม,มือกับวัฒนธรรมที่นั่นยังไงบ้างคะ่ะค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ได้มีการสัมภาษณ์น้องๆนิสิตใช่ค่ะก็คือนอกจากนี้ก็คือได้สัมภาษณ์น้องนองนิงนงนงนงสิตปีปีสองปีสาปีสี่นะคะของภาควิชาภาษาไทยคะ่ะจํานวน6ท่านคะ่ะค่ะงั้นก็อดใจรอนิดนึงเนาะรอติดตามตอนที่3ของการที่เราเข้าไปจัดทําการเรียนการสอนภาษาไทยในกัมพูชานะคะค่ะติดตามตอนที่3ามไม่ได้นะคะ ค่ะวันนี้ค่ะเวลาของไทก้าพัฒนาทวโลกของเราค่ะเวลาของของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะติดตามรับชมรายการไทก้าพัฒนาทวโลกได้3ช่องทางนะคะช่องทางที่1ค่ะสามารถรับฟังค่ะ ได้ทางสถานีวิศราลม AM 1575กิโลเฮิรตซ์ค่ะเราออกอากาศทุกๆวันจันทร์ค่ะเวลา18:00นถึง18:30นกานาทีค่ะช่องทางที่2ทางไหนคะน้องหญิงทาง Facebook นะคะของ Taiga Corporation และสราลลม Radio ค่ะค่ะช่องทางที่3ล่ะคะเป็นทางไหนคะน้องสนทางทางที่3ได้ทางพอดแคสต์นะครับผมเพียงท่านพิมพ์คําว่า Taiga พัฒนาทั่วโลกครับผมไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast ทุกๆท่ทานก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะ,<ป>ะแล้วก็สามารถรับชมและรับฟังเราได้ทุกๆแพลตฟอร์มที่เราได้คุยกันใน น,น,นะคะคค่ะสําหรับวันนี้ค่ะดิฉันยุพดีแม่สุริวิทย์ค่ะผมอัครวัลท่าราครับดิฉันโอบุญินทรักค่ะค่ะเราทั้ง3าคนค่ะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ